สวัสดีค่ะสองสามวันพบกันครั้งนะคะป้าสุเองค่ะ ป้าสุมีเรื่องมาจะมาเล่านะ อ่าป้าสุก็ ความรู้สึกของป้าสุนะคะ ป้าสุมาคิดคิดไปเนี่ยป้าสุมีลูกสามคนใช่ไหมป้าสุรู้สึกว่า เอ้ย ลูกของเราเนี่ยเหมือนครูของเราเลย หลาย ๆ อย่างเนี่ย ในชีวิตเราเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเจอนะ แต่พอเรามีลูกเนี่ยเราเราก็ได้เจอนะ เราได้รู้จักหลาย ๆ เรื่องจากการที่มีลูกนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่น อ่าป้าสุต้องปรับตัวมากนะคะ กับเรื่องการยอมนะ ยอมนี่ก็มีหลายอย่างนะ ทั้งยอมคนนะ เพราะว่าพอเรามีลูกใช่ไหมลูกเราก็จะต้องมีสิ่งแวดล้อมใหม่เนาะพอเขาโตขึ้นเขาต้องมีสิ่งแวดล้อมใหม่ เราต้องยอมยอมคนอื่นบ้าง เพราะว่าลูกของเราอาจจะต้องมีการพึ่งพาคนอื่น แล้วก็มีเพื่อน แล้วเขาก็เพื่อนเขาก็ต้องมีอ่าพ่อแม่พี่น้องมีญาติมีอะไรเงี้ยมีคนข้างบ้านมีอะไรเงี้ยนะคะ หลายอย่างที่เราอาจจะไม่ไม่เคยยอมคนอย่างงู้นอย่างนี้คือ คือเราอาจจะเป็นคนแบบค่อนข้างจุกจิกอะไรเงี้ยนะคะ แต่พอเรามีลูกเนี่ยหลายอย่างเนี่ยเราต้องยอมเพราะว่า เพราะว่าคนเราต้องพึ่งพาอาศัยกันใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัวเราเองเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องไม่ต้องพึ่งพาอะไรใครมาก แต่พอเรามีลูกเนี่ยเขาเด็กไง เด็กก็ต้องการการพึ่งพาเนาะเพราะงั้นเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือ ขอความร่วมมือจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นน่ะมันก็ต้องมีการ ยอมให้กันมากขึ้นเนาะแล้วก็ยอมอย่างที่สองเนี่ยป้าสุยอมยอมเลยนะคะ คือตอนที่ป้าสุเรียนเนี่ยอย่างที่ป้าสุเคยเล่านะคะ ตอนเรียนพยาบาลเนี่ยป้าสุก็ก็พักที่หอในนะคะเขาก็มีกฎระเบียบอะไรหลายอย่าง เช่นว่าอ่าเวลานอนอ่าพอลุกขึ้นก็จะต้องแบบเก็บเตียงให้เรียบร้อยนะขึงให้ตึงปิดให้เรียบร้อยแบบว่าคลุมผ้าให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นน่ะทุกอย่างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะแล้วก็การทำงานเหมือนกันนะคะ การใช้อุปกรณ์การใช้ของใช้อะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะต้อง ล้างทำความสะอาดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเนี่ยก็คือเป็นเป็นอ่า สุดท้ายลำดับสุดท้ายนะคะ ให้พร้อมที่จะใช้ครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นระเบียบเรียบร้อย เราถูกฝึกแบบนี้มาสี่ปีเต็มนะคะ จากคนที่ไม่ค่อยจะเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นระเบียบมากขึ้น แต่พอเรามีลูกกับประสวบโอ้ยมีลูกคนแรกอะ <laughs> เด็กๆอะ เขาก็ชอบเล่นใช่ไหมเขาก็จะมีของเล่นนะตอนนั้นนะป้าสุยังยังอยู่ยังขึ้นเวรกลางคืนอยู่นะคะยังแบบว่าเวรแปดเขาเรียกเวรแปดนะก็คือแปดแปดแปดเช้าบ่ายดึกอะไรอย่างเงี้ย พอป้าสุอยู่เวรกลางคืนนะป้าสุก็กลับลงมานอนนะสมมติเวรดึกอย่างเงี้ยป้าสุก็มานอนตอนตอนช่วงหลังจากเก้าโมงไปแล้วนะคะ แต่ว่าลูกเนี่ยเด็กอะกลางวันอะก็คนปกติอะเนาะ <laughs> กลางวันอะก็จะต้องแบบทำนู่นทำนี่เด็กๆก็รื้อนะคะ ลูกก็รื้อของอะไรอย่างเงี้ยคือกระจัดกระจาย เราก็พยายามเก็บนะ ก็คือด้วยความที่แบบเป็นระเบียบเนี้ยบไง ก็พยายามเก็บ ลูกก็รื้ออีก พอเราตื่นมานิดนึงลูกก็รื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยคือ คือวันนึงนี่ไม่รู้กี่หนนะป้าสุมีความท้อแท้ใจมากเลย แล้วก็สุดท้ายป้าสุก็ต้องทำใจนะคะ แล้วป้าสุก็คิดขึ้นมาได้นะว่า อืม จริงๆไม่มีใครมาตรวจบ้านเรานี่นะ เออ เราก็รู้ของเราเองนะคะ เขาอยากเล่นให้เขาเล่นจนพอ เดี๋ยวเมื่อไหร่เขาหลับแล้วเราค่อยเก็บ ก็เลยต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ป้าสุก็ต้องทำใจอยู่นานนะคะ ด้วยความที่ว่าเราโดนฝึก ฝึกความเป็นระเบียบมา มา มานานอยู่พอสมควรนะคะ จนกระทั่งแบบว่ามันกลายเป็นตัวเราแล้วเนี่ย พอเราจะต้องมาปล่อยเห็นความรกความอะไรอย่างนี้เราก็เออทำใจไม่ค่อยได้ แต่สุดท้ายก็ทำใจได้ อันนี้ก็คือเขาก็เป็นคนที่ทำให้เราต้องยอมเหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้เรื่องของการยอมนะคะ อย่างที่สองที่ป้าสุคิดได้นะคะ เรื่องของการเสียสละค่ะ คือ คือเรามีลูกเนี่ยเราก็ต้องเสียสละมากขึ้นเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเขาอยู่ในปกครองของเราอะนะ อะไรที่แบบว่า อืม หลายอย่างอะ ถ้าลูก ถ้าลูกอยากได้เนี่ย เราเองอะ เรา เราไม่เอาก็ได้ แต่ว่าลูกเนี่ยต้องไง เด็กอะนะ เขาก็ยังไม่ยอมอะไรเงี้ย หลายอย่างอะ มันก็สำคัญต่อเขา จำเป็นต่อเขาอะ เราก็ต้องยอม เพราะงั้นน่ะ เราก็ต้องเสียสละ เสียสละการนอน เสียสละ การนั่ง การกิน อะไรเงี้ย คือหลายอย่างนะคะ ยิ่งตอนที่ลูกป่วยเนี่ย เราต้องเสียสละมากเลยนะคะ เอ่อ ป้าสุเนี่ยยังจำได้เลยเวลาที่ลูกเป็นหวัดเขาก็จะหายใจไม่ค่อยออกใช่ไหม เวลาที่เราจะให้เขานอนเนี่ยเราก็ต้องนั่งนะ เราก็ต้องนั่ง นั่ง นั่งพิง พิงฝาบ้านเนี่ย พิงด้านข้างนะคะ เพื่อที่จะพักหลังของเราอะ แล้วเราก็จะต้องกอดเขาไว้ อุ้มเขาไว้อย่างเงี้ยนะคะ แบบลักษณะแบบอย่างเงี้ย เพื่อให้หัวเขายังสูงนะคะ เขาจะได้หายใจสะดวก หรือว่าจะต้องนั่งแบบขัดสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้เขา เขานอนโปะลงไปบน บน บนขาของเราบนต้นขาเราเนี่ยนะคะ เพื่อตัวเขาจะได้หัวเขาจะยังสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะงั้นน่ะเราก็ต้องนั่งหลับ อันนี้ก็คือก็ต้องมีความเสียสละใน ใน ในอีกแบบนึงนะคะ แล้วลูกเนี่ย <laughs> พอครบสามคนเนี่ยนะคะ คนนั้นป่วยคนนี้ป่วยเขาก็ทยอยป่วยเด็กเขานอนด้วยกันน่ะนะคะ เพราะงั้นก็จะเวียนกันอยู่นั่นแหละนะคะ ไม่รู้จักหาย พอ พอเริ่มหายดีแม่ก็ต้องเป็นต่อนะคะ เพราะว่าพักผ่อนน้อยแล้วพอจะจบทั้งสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของความเสียสละจริงๆมีเรื่องของความเสียสละเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็มาฝึกเราเนาะ ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น แล้วก็เสียสละแบบที่แบบเหมือนของการเหมือนก็เรื่องของการให้โดยที่ ไม่คิดจะหวังสิ่งตอบแทนนะคะ เพราะยังไงก็ลูกเราแต่ว่าเราเราทำไปนานๆนานๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวเรา เราก็กลายเป็นตัวมัมตัวแม่นะในการที่ให้คนอื่นได้นะคะก็เพราะว่าเราโดนฝึกมาซะนานน่ะนะคะ เนี่ยเห็นไหมสองข้อและจริงๆแล้วมีหลายข้อเลยค่ะข้อที่สามนะคะ เรื่องของการมองต่างมุมนะมองต่างมุมเนี่ยมีเยอะมากเลย เพราะว่าลูกประสุสามคนเนี่ยเขาก็เป็นคนละสไตล์กันหมดเลยนะคะ คิดอะไรที่แตกต่างกันนะคะ ทำให้แล้วเขาก็ไม่เหมือนเราใช่ไหมเพราะงั้นน่ะการมองของเขาในแต่ละเรื่องแต่ละอย่างน่ะที่ที่เวลาเราดูแลเขาเนี่ยเราเราก็จะถามเขานะว่าเอออย่างนี้เขาคิดยังไงอะไรเงี้ย คือจะสอนให้เขาได้คิดเองแล้วก็ตัดสินใจเองมีเหตุผลด้วยตัวเองมาหักล้างกันมาคุยกันว่าอะไรดีที่สุดแบบเนี้ยนะคะเหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เขาต่างมุมมองกันเนี่ย มันก็ทำให้เราหลายอย่างเนี่ยเราก็เราก็เห็นในมุมมองนั้นเหมือนกันโดยที่เราก็เราก็เราอาจจะไม่เคยคิดไม่เคยเห็นอย่างนั้นก็ได้นะคะครั้งหนึ่งเนี่ย อืม โทรศัพท์นะคะ เอาเรื่องโทรศัพท์เนาะ เมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์ก็ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่พอต่อมาเรามีมือถือใช่ไหมคะ งานของเราเนี่ยคือไม่รู้จักหยุดจักหย่อนนะคะ ถึงเราอยู่บ้านเนี่ย หัวหน้าเนี่ยก็แบบว่าส่งงานมาได้ใช่ไหมคะว่าให้ทำอะไรเนี่ยเราก็รู้สึกเครียดนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เวลางานแล้วเราก็หลังจากเวลางานเนี่ยเราก็มีภาระทางบ้านนะ อะไรที่ต้องทำเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งหนึ่งนะป้าสุก็แบบว่า ก็คงเศร้าให้ลูกเห็นนะนะลูกก็ถามว่าเออแม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยแม่เออป้าสุก็บอกว่า เนี่ยมันมีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแม่น่ะเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกก็บอกว่าเอ้า เอาใครเป็นคนใครซื้อโทรศัพท์ให้แม่อะบอกแม่ซื้อเอง คือเราก็ตอบเขาไปเรื่อยๆนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไง บอกแม่ซื้อเอง แล้วใคร จ่ายค่าเน็ตให้แม่ล่ะ อ๋อแม่ก็จ่ายเอง มันเป็นสิทธิ์ของแม่ที่แม่จะรับหรือไม่รับก็ได้หนูว่านะเออเขาบอกว่าอย่างนี้ซึ่งเราอะเป็นคนที่แบบว่า people pleaser เนาะ <laughs> เป็นคนที่ไม่ค่อยจะปฏิเสธใครอะนะคะ เออเราก็เลยแบบว่า คือต้องมาเครียดเองนะคะ แต่พอเห็นมุมมองของลูกแบบนี้ป้าสุบอกเออจริงแฮะ เราไม่เห็นจะต้อง เราไม่เห็นจะต้องรับเลยเมื่อนอกเวลางานแล้วเราก็ปิดโทรศัพท์ก็ได้เนาะเราเรามีวิธีอีกตั้งเยอะแยะ แต่ถ้าคิดในเมื่อเราคิดไปในแนวว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราอ่ะ มันเนื่อนอกเวลางานเนี่ย เราก็เราก็โอเค เราก็หยุดเราไม่ต้องรับ ก็อย่างที่ลูกว่านะเราคนซื้อเป็นคนจ่ายเงินค่าตรงนี้หมดเพราะงั้นป้าสุก็ปิดโทรศัพท์ค่ะป้าสุก็เลยทำใจได้ในเรื่องนี้ป้าสุก็โอ้ยทำไมลูกคิดได้นะทำไมเราคิดไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเรื่องแรกที่แบบมองต่างมุมแล้วอีกเรื่องนึงนะคะ คือเรื่องของ ของการรับเป็นหัวหน้าป้าสุก็ขำมากเลยนะคะ เวลาประชุมผู้ปกครองเนี่ยเขาก็แบบว่าก็จะมีแบบว่าคนก็มักจะบอกว่าเอออ่ะคนนั้นคนนี้เป็นประธานสิอะไรอย่างเงี้ยป้าสุก็เคย เคยถูกอ่ะเคยถูกเสนอชื่อให้เป็นประธานอะไรเงี้ยป้าสุก็ไม่ค่อยอยากเป็น เพราะว่า หน้าที่ของเราเนี่ยในการทำงานเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลูกเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยเราก็เป็นคนมาประชุมผู้ปกครองแล้วเราก็เป็นคนรับรู้นะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับการเรียนของลูกทั้งหมดเนี่ยเพราะงั้นนะป้าสุก็ไม่ไม่อยากจะรับนะคะ ลูกบอกเอ้าแม่ก็ไม่เห็นต้องรับนี่ เออหรือแม่จะรับถ้าแม่รับมีวิธีนั่นแน่ลูกก็แนะนำอีกนะคะ มีวิธีป้าสุถามว่าวิธีอะไรล่ะ ถ้ารับแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยลูกบอกแม่ก็รับมาเลย หนูนะ <laughs> หนูนะตอนที่คุณครูให้หนูเป็นหัวหน้าหนูก็ไม่ได้อยากเป็น แต่ว่าเพื่อนๆก็แบบว่าอืมเธอนั่นแหละเป็นเธอนั่นแหละเป็นสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นแล้วเขาแก้เกมยังไงรู้ไหมคะเขาแก้เกมโดยการ อ่าตั้งรองหัวหน้าค่ะ ตั้งรองหัวหน้ามาหลายๆคนค่ะมีงานอะไรบ้างนะคะเขาก็จดออกมาเลยนะมีงานอะไรบ้างแล้วก็ตั้งรองหัวหน้าให้ประมาณแบบนั้นนะคะแล้วก็แบ่งหน้าที่ให้รองหัวหน้าไปกันหมดเลยค่ะเขาเป็นคนไปตามงานอย่างเดียวเลยเอาแล้วเขาก็บอกป้าสุแบบนี้ว่า แม่แม่ก็แม่ก็ไม่ต้องทำเองแม่ก็รับเป็นประธานไปแล้วเดี๋ยวแม่ก็ตั้งรองประธานไงอย่างหนูไงอะไรเงี้ย <laughs> ป้าสุบอกเออเออคิดได้คิดได้อ่ะดีดีดีนี่นี่เขาคือเขา ป้าสุแปลกใจมากเลยนะคะ ที่เขามีหลักการบริหารในตัวเองอะนะคะ หลักการจัดการตัวเองเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งป้าสุไม่มีอะนะเออทำไมป้าสุถึงไม่มีเนี่ยป้าสุจนแบบอายุเยอะขนาดนี้แล้วต้องให้ลูกมาสอนมาชี้แนะเรื่องนี้ป้าสุก็งงมากเลยเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ที่เขาเขาเป็นคนขี้เกียจไง เออเป็นคนขี้เกียจไงเพราะงั้นนะเขาไม่อยากทำอะไรแต่ถ้าให้เขาทำก็โอเคเดี๋ยวเขาจะจัดการหาวิธีจนได้เนี่ยแหละค่ะป้าสุก็เลยคิดว่าอุ้ยลูกก็มองต่างมุมกับเราแล้วก็เลยได้แบบว่าได้ให้ความรู้กับเราด้วยนะเนี่ยนะเราเหมือนกับมีมีมีเพื่อนคู่คิดที่ต่างวัยนะคะทำให้เรามองที่แตกต่างออกไปไม่เหมือนกับเมื่อตอนเราอะไรเนี่ยเพราะว่าการเลี้ยงดูก็แตกต่างกันเนาะการเจริญเติบโตในในชุมชนในกลุ่มในในหมู่เหล่าเนี่ยก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นความคิดก็แตกต่างกันป้าสุก็ได้มุมมองตรงนี้จากลูกนะคะแล้วก็อีกหลายเรื่องนะคะที่ได้จากลูกกับป้าสุก็ขอบคุณลูกมากๆเลยอะค่ะที่ที่แบบว่าให้ทำให้ป้าสุคิดได้ ในหลายๆเรื่องที่ป้าสุคิดไม่ออกนะคือไม่เคยคิดว่าจะต้องคิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะ <laughs> อย่างที่สี่นะคะข้อที่สี่เนี่ยเรื่องของการปรับตัวค่ะป้าสุอะต้องมีการเอ่อปรับตัวเยอะมากนะคะในการที่เอ่อในการที่เราเราเลี้ยงลูกแล้วก็ลูกก็ก็คือต่างวัยกับเราอะเนาะแต่ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยเราก็ต่างไปอีกอะนะคะอย่างเช่นว่า คนในคนในกลุ่มที่เราทำงานอยู่ด้วยเนี่ยก็มีแบบ หลากหลาย หลากหลายลำดับชั้นนะในการทำงานแล้วก็หลากหลายอายุณช่วงวัยอะนะคะ ก็มีความแตกต่างแล้วก็ป้าสุเนี่ยทำงานที่ต้องออกไปสัมผัสกับผู้คนข้างนอกเลยเป็นทั้งแบบประชาชนทั่วไปแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่แบบว่านอกเหนือจากสาธารณสุขด้วยเนี่ยอีกเยอะแยะเลยนะคะเพราะงั้นการปรับตัวเราก็จะเยอะหลายอย่างเนี่ยเรากลับมาถามเขานะว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยแม่ควรจะทำยังไงอะไรเงี้ยแม่จะปรับตัวยังไงดีเออแม่ต้องถามนะแม่ต้องถามลูกนะเพราะว่าลูกสามคนเนี่ยเขาเขาชอบทำกิจกรรมกันทั้งสามคนเลยค่ะเขาก็จะมีกลุ่มของเขาในการทำกิจกรรมแล้วเขาก็จะได้เรียนรู้ในการปรับตัวอะไรของเขาอะซึ่งซึ่งตอนป้าสุเนี่ยป้าสุก็ ป้าสุค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่าชีวิตขาดหายเนอะวัยเด็กป้าสุก็คือรับผิดชอบงานบ้านจนแบบว่าป้าสุก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้แบบสัมผัสกับเพื่อนอะไรมากมายนะคะพอพอสุดท้ายแล้วป้าสุพอไปเรียนพยาบาลเนี่ยป้าสุก็อยู่ในหอในป้าสุก็อยู่อย่างนั้นเลยแล้วก็เรียนแล้วก็จนจบแต่ก็เวลาไปเรียนก็เป็นผู้ใหญ่เลยนะคะเออ แม่บ้านเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าคุณนักเรียนนะคะพอขึ้นไปข้างบนแล้วก็เป็นคุณนักเรียนก็จริงแต่ว่าเป็นคุณนักเรียนที่ที่ต้องเป็นผู้ใหญ่นะคะจะทำตัวเป็นเด็กไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าในด้านของวิชาชีพเนี่ยจะต้องมีมีความที่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะเพราะงั้นป้าสุก็หลุดความความวัยรุ่นไม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยในกลุ่มคนที่เราสัมผัสมาเนี่ยเราก็คือเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาจนตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในวัยอื่นๆเนี่ยเราก็เราอาจจะงงนะคะเรารู้ในหลักวิชาการในเรื่องของการพยาบาลก็จริงนะแต่ในด้านอื่นเนี่ยเราเราตกเลยค่ะป้าสุบอกเลยว่าป้าสุตกนะป้าสุก็จะมีเพื่อนอยู่แต่กับกลุ่ม กลุ่มเพื่อนที่เรียนอยู่ด้วยกันหรือว่าหรือว่ารุ่นพี่อีกนิดหน่อยนะคะรุ่นพี่รุ่นน้องอีกนิดหน่อยเท่าที่เท่าที่ในตอนที่เราเรียนแล้วเรายังได้สัมผัสกันนะพี่ปีสองปีสามปีสี่หรือว่าน้องปีหนึ่งปีสองปีสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่หลากหลายใช่ไหมคะแต่ลูกเนี่ยสร้างความหลากหลายให้เราเยอะแยะเลยและอีกอย่างนึงเวลาที่เขาไปสัมผัสกับกลุ่มเนี่ยในกลุ่มก็จะมีเพื่อนๆใช่ไหมคะก็จะมีผู้ปกครองคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะต้องปรับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการที่ปรับตัวเยอะแยะมากมายเลยป้าสุก็ขอบคุณลูกอีกแล้วค่ะที่ที่ช่วยให้เราได้ได้เจอสังคมแปลกใหม่นะในในในการที่ต่างอาชีพด้วยและต่างความคิดต่างที่มาต่างอะไรงี้เยอะแยะนะป้าสุก็จะได้เรียนรู้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะป้าสุก็เลยอยากเล่าให้ฟังนะป้าสุก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ย <laughs> ป้าสุก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ย ดีจังเลยอ่ะอย่างเงี้ยเราน่ามีลูกสักสิบคนน่ะนะคะลูกเราจะได้แตกต่างออกไปแล้วเราก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นนะคะมีผู้มีมี คนให้คำปรึกษาเนี่ยเยอะขึ้นเนี่ยตอนนี้คือป้าสุมีสามคนป้าสุก็รู้สึกว่าได้เยอะมากเลยนะคะและในเรื่องของของเพื่อนของลูกที่ชอบมาค้างที่บ้านมาทำกิจกรรมที่บ้านอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะป้าสุก็ก็ได้สัมผัสจากตรงนั้นแล้วก็ได้สัมผัสกลับไปถึงผู้ปกครองของเขาในกลุ่มชุมชนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นก็เป็นป้าสุก็เลยจะบอกว่าโลกเราอ่ะยังไงอ่ะก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะแล้วก็แล้วก็เราอาจจะไม่ต้องไปคิดนะคะว่าเอ้ยเขาอายุน้อยกว่าเราเขาเด็กกว่าเราเราจะไปถามเขา ทำไมมันเสียศักดิ์ศรีมันเสียเกียรติเสียอะไรคือไม่มีคำว่าศักดิ์ศรีไม่มีคำว่าเกียรติค่ะอันนั้นเป็นหัวโขนทั้งหมดเลยค่ะถ้าเราต้องการเรียนรู้อะไรอะไรเราก็เราก็ถ้าเราอยากรู้เราก็ต้อง ต้องเรียนใช่ไหมคะเรียนจากใครก็เรียนจากที่คนที่เขาเก่งซึ่งก็อาจจะ เป็นรุ่นหลังเราก็ได้นะคะป้าสุอ่ะตอนที่ไปเรียน ขับรถอ่ะป้าสุจะขับรถยนต์นะคะไปเรียนอ่ะ คนที่สอนป้าสุเนี่ยก็รุ่นเกือบเกือบลูกป้าสุอะค่ะนะที่เขาสอนป้าสุอะนะคะป้าสุก็ไปเรียนกับเขาหรือว่าหรือว่าน้องที่เป็นลูกจ้างในหน่วยงานเนี่ยป้าสุก็ให้เขาสอน ให้ป้าสุพิมพ์นะคะทำ Word ทำ Excel ทำอะไรแบบเนี้ยนะคะคือเราต้องหาความรู้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เขารู้ เราก็สามารถยกให้เป็นครูของเราได้นะคะรวมถึงลูกของเราด้วยก็เป็นครูของของเราอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะป้าสุก็เลยจะฝากตรงนี้ไว้นะคะเรา ทุกอย่างเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยในรอบตัวเราเนี่ยทุกอย่างเป็นหัวโขนค่ะเรามาจริงๆแล้วเรานำมาเนี่ยจาก ที่เรามากำเนิดเนี่ยนะคะเรามาจากจิตวิญญาณเท่านั้นค่ะแล้วก็แล้วก็ความสามารถหรือความรู้ที่ติดตัวเรามาติดตัวในจิตวิญญาณของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหัวโขนคือสิ่งภายนอกที่แบบว่าเรามาขอยืมใช้แค่ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปยึดติดกับอะไรนะคะ ชีวิตก็จะได้รู้สึกเบาสบายมากขึ้นค่ะโอเคค่ะเราไว้เจอกันใหม่นะคะป้าสุก็เล่าสั้นๆแค่นี้นะคะวันนี้มีแค่สี่หัวข้อนะคะนี่ประโยชน์ของที่ลูกให้เป็นครูให้เราอะนะคะแล้วเดี๋ยวป้าสุนึกเรื่องอะไรได้แล้วป้าสุมาเล่าต่อนะคะขอบคุณมากนะคะที่ฟังจนจบค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมีคอมเมนต์ให้ป้าสุด้วยนะคะป้าสุจะขอบคุณมากเลยค่ะพบกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ